โชคดีเหลือเกิน
ที่เราได้เจอกัน
โชคดีที่เธอ
喜欢吗？喜欢我的唱唱歌，唱歌喜欢吗？
ใครมาเปลี่ยนแปลงโชคดีเหลือเกินที่เรายังมีกัน
好听吗？
เวลาที่ยัง
对不对？
ข้างฉันไม่ว่าผู้คนมาเปลี่ยนไปโชคดีที่หัวใจ
ของเราไม่เคยเปลี่ยนเลย ไม่เคยเปลี่ยนเลย พูดไทยใช่พูดไทย พูดพูดไทย พูดไทย คือต้องจ้องแบบต้องจ้องเม้นเลยถึงจะเห็นอะต้องแบบยังไงนะคะอย่างเงี้ย我的眼痛了。เธอคนที่กังวลนะคะคนที่ Señorita ใส่คอนแทคไม่ได้มันเจ็บอ่ะคุณหมอไม่ให้ใส่แล้วไม่งั้นวันงานตาบอดแน่คนที่ สำนักไปไหนอ่ะน้องบี้ขาคนดีค่ะอ่านไม่เห็นเลยค่ะเออกับใจที่จะได้ฉันไม่มอนาลิซาลาลามาเซนยอริตาให้ฉันได้รักเธอสำนักค่ะนะคะคนที่ลาลามาเซนยอริตา แม่คนดี เธอไม่ต้องกังวลเลยค่ะคนดี นั่งออนโยบี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าอะไร มองไม่เห็น คิดถึงสิ คิดถึง I really miss you guys. That's why I'm come to live streaming today, okay? So remember, be my good girl. Don't be rude to other. Be nice, be kind. You can protect me, but don't spreading the bad word to other. Okay? Just defend ourselves. Because it's not my fault and it's not your fault. So we can defend ourselves. But don't be rude, rude to other, okay? Be nice. Okay, babe? Don't let other hurt you, and yeah, don't hurt other. My new hairstyle. I just went to Korea and then I just, yeah, let them cut my hair. It's really nice, great. I really like it. I want to went like I just want to go to Korea because I want to do my hair every week. I want that. I really want that.
It's the way that we could ride. Think I'm at you in another life, it's a break me up another time. You're up around me and you give me life, and that's why night after night I'll be loving you right. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, seven days a week. Every hour, every minute,
Dye your hair? Dye my hair? No, I didn't do that because it's so dry. I don't want to destroy my baby anymore. <laughs> It's really dry. I cannot do that. It's gonna like, what is it called? Dye. Dye. Yeah, it's gonna dye. Done, Karish? Almost, almost short hair. Yeah. อยากดู Girlfriend Day อี พี ทู ในตารางมีลงปะ ถ่ายไปเยอะแล้วถ่ายไปเยอะแล้ว น่าจะทยอยลงแหละ
Every minute, every second,
วันเกิดใกล้ประกาศวันแล้วเอาแยะเอาแยะเอาแยะ spoil อีกแล้ว spoil อีกแล้ว สักพักไหลตัด บอกเลยจะได้ลางาน เฮ้ย ก็ไม่เกิน ไม่เกินสิ
Come and hit your goal. He jumping in both feet. Going to the summer, we ain't getting no sleep.
เฮ้ย
Seven days a week, seven different sheets, seven different angles like a
สี่วัน
Open up, say, baby, let me
เด็กแน่นอน
On, I can match your vibe. Hit me up and I'ma
ผมที่พูดผมได้พูดอะไรทั้งนั้นผมได้ทำผมได้ทำ
Weekends, I make him never think about cheating. Got you skipping.
ไม่ต้องห่วงกันนี้ฉันจะคุมเองเธอจะว่าอะไรไหมถ้าฉันจะคุมกันกติกาไม่ยากเรากันกันเอง Stop playing your game come play me
ไม่ต้องห่วงเกมนี้ฉันจะคุมเอง
อ้าวเจ็บเจ็บเจ็บ
อะไรไหมถ้าฉันจะคุมเกมกติกาไม่ยากเรากันกันเอง Stop playing your game come play me
เครื่องนวดต้องเข้าแล้วจังหวะเนี้ย
บรรยากาศเป็นใช่อย่างนี้
Why don't you come play with me
พูดช้า
เวลาอะไรอยู่ ไม่ว่าเธอจะทำอะไร สิ่งที่เธอกำลังสนใจ ให้เป็นฉันได้ไหมคนดี Oh, don't be shy 'cause you're mine. Let me start with you tonight. Oh ไม่ต้องห่วงกันนี้ฉันจะคุมเองเธอจะว่าอะไรไหมถ้าฉันจะคุมเกมกติกาไม่ยากรักกันกันเอง Stop play your game come play me
ไม่ต้องห่วง
เกมนี้ฉันจะคุมเอง
เธอจะว่าอะไรไหมถ้าฉันจะคุมเกม
กติกาไม่ยากรักกันกันเอง Stop play your game come play me เกมนี้ฉันจะลุกเก่ง เพราะว่าฉันนั้นเล่นเก่ง
มันก็คงจะวินวิน
ฉันและเธอก็ฟินและก็อินไปกับเสียงเพลง เร็วๆหน่อยนะอย่ามัวชักช้ามันเสียเวลารู้ป่ะ
ความรู้สึกนั้นแค่เธอกับฉัน
ไปพร้อมๆกันได้ป่ะ Don't be shy 'cause you're mine. Let me talk with you tonight. Oh ไม่ต้องห่วงกันนี้ฉันจะคุมเอง
เธอจะว่าอะไรไหมถ้าฉันจะ
คุมเอง
กติก
Sorry guys, I cannot see. It's too fast.
Play your game, come play me ไม่ต้องห่วงเกมนี้ฉันจะคุมเองแค่จะว่าอะไรไหมที่ฉันจะคุมเกมกติกาไม่เยอะเราคุมกันเอง Stop play your
Come come play me. ทุกคน layer มันสวยมากเลยอะกับการดัดลอนของหนู <laughs> หนูดัดลอน I just curl my hair by myself.
แค่จะว่าอะไรไหมที่ฉันจะคุมเกมกติกาไม่เยอะเราคุมกันเอง Stop play your game, come play me ไม่ต้องห่วงเกมนี้ฉันจะคุมเองแค่จะว่าอะไรไหมที่ฉันจะคุมเกม
เฮ้ยทุกคนสวดมนต์สวดมนต์กัน It's my play section. Stop. Oh, it's hurt. My eyes really hurt. Okay. Play section. Come on, guys. <clears throat> Serious. <clears throat> นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังวสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิเหตาเมหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปฏิเหโตเมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิเหโตเมหังอุเรสภาคุณากโรหะทะเยเมอะนุโทสริปุตโตจทักขิเนโกหันยุปิติภาคสมิงโมคลาโนจวัมมะเกทักขิเนสวเนเมหังอาสุงอนันทาราหุโรกัสสโปจมหานามโม อุภาสุมมะโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิงสุโยวะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมณิปุงคโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสเมหังวัฒเนนิจังปฏิทัสสีคุณากโรปุณณวังคุริมาโรจะอุปารีนะหันสีวดีเถราปัญจอิเมชาตานราเตติรกัมมัมมาเสสสิติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสิติมหาเถราชิตาวันโตชิโนรสะชรันตาสีเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตกังทัชคังปัชโตอาสิวาเมอังคุริมาระกังขันธโมรปริตัญจะอาตาตติยสุตกังอาสิชะนังอาสิศีสาปการสันทิตาชินานา นาวรสังยตาสตปการลังกตาวาตปิตาทัสัญชาตาภายราชตุปัทวาอาเสสาวินายังยันตุอนันตชินะเตระสาวะสตุเมสกิเจนะสัทธาสัมปุราปัญชเรชินะปัญชระมัชมินารันตังมหิตะเรสัทธาปเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุคุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจารามิชินะปัญชเรติโอเคโยมีค่ะ เจ็บตรงนี้ มาเป่าสิเข้ามาเป่าสิ
我也欢迎你来到，光临我的孤岛，尽管来往岛屿的只有鱼和候鸟。也许是
ดูแทน
笨拙太
กาฟังออก
厌倦了
อะไรนะวันเกิดมีสุ่มลัคกี้แฟน
是我来到
ไม่ได้พูดอะไรเลย
属于你的城市，
ไม่ได้
有
พูดอะไรเลย
我幼稚的方式。
พอมีได้ทำ
天飘起了雪，虽然能猜到这情节，可心动依然来得无法避免。
เดี๋ยวจะไปแล้วนะทุกคน ต้องไปซ้อมต่อแล้ว
你的世界，我终于来到，光临你的美好，你的荒唐可爱对我入戏是珍宝。
你也欢迎我来到，光临你的小岛，尽管
อย่าลืมนะ
你的方式
อย่าไปละลานคนอื่นโอเคไหม
也许是
ส่วนไอ้พวกที่ชอบเดินตามแฟนคลับคนอื่นแล้วก็มาใส่ร้ายคนอื่นอะ
纷纷扰扰，我只想
ถึงวันเอาคืนเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวมันจะเขินนะคุณพี่ มันจะเขินมากเลยแหละเธอ
我的世界欢迎你来到，带来我的美好。
天上月亮是我最想念你的暗号。
我们做彼此的外套，哪怕风雨来到，
也能坚定地给对方温暖的拥抱。关于心
ตลกว่ะ
我有太多想和
เดี๋ยวจะส่งเข้านอนแล้ว โอเคไหม
纷纷扰扰，我只想把你偷偷藏好。
Yo yo bees It's time to sleep, okay? You guys just go to sleep, go to bed, or do whatever you want, or meet me. Okay, I will go to practice my song. So, good night. Have a good night. Okay, babe? Don't worry. Yeah, only your bees. I love you. Don't worry. You have to take a rest. Have to eat a lot of food, a good food, okay? Mommy. 看到了吗？妈咪看到了吗？哎，嘿，妈咪，我看到了。我。
看到了。你不爱我，哼！我看到了，我看到了，嗯，嗯。回来吗？我的生日派对今年呢？哦，Oh, I had to go. 唱歌太忙了，今天太忙了。你你要睡觉，OK 了吗？晚安，要睡觉了。很多喝水，呃，很多休息，OK 了吗？OK 了吗？很多想我。我爱你了，我爱你们，我很很很很爱你们。Hello，我很很爱你们呢，姐姐妈咪，OK 了吗？很好，有比，真的，真的很好，有比。 <laughs> 我的可爱有比啊！睡觉，睡觉，休息，休息，睡觉。OK 了吗？啊，不是老婆了，女儿、女朋友、宝宝可以，不可以老婆？我不喜欢老婆。OK 了吗？女朋友可以，女儿可以，宝宝可以，宝贝可以。Oh, okay. So, Yovis, just go to sleep, be my good girl, calm down. I'm okay. Um, don't worry about me. It's alright. It's alright. I just have to go to practice the song for you guys for my birthday concert.
ค่ะ Okay, it's Thai section, okay? โยบี้ทุกคนคะโอ้ยมึนงงภาษา โยบี้ทุกคนรีบไปนอนนะ เดี๋ยวโยไปฝึกร้องเพลงก่อน โอเคไหม แล้วก็ทุกคนต้องรีบนอน เยอะๆนะ อย่าหูเบานะ เป็นเด็กดีนะ แล้วก็ถ้าเจอเจอใครพูดจาไม่ดีใส่คนอื่น ไปดึงกลับมาด้วยนะ จับตีก้นเลย โอเคไหม โอเคไหมโยรักทุกคนมากเลยนะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลย ไว้เราเจอกันนะ มีลัคกี้แฟนด้วย วันเกิดอะไม่ได้พูด ไม่ได้พูด ไม่ได้พูดรู้กันแค่นี้ผู้จัดการไม่ได้ยินใช่ไหมคะ ไม่ได้ยินใช่ไหมคะ ไม่ได้บอกอะไรเลย ไม่ได้ใบ้อะไรทั้งนั้น ไม่ได้ทำอะไรเลย รู้กันแค่เจ็ดพันคนเองโถใช่ไหมรู้กันแค่นี้โถเอ้ยไว้จะชวนทุกคนไปวัด ทุกคนหนูขอโทษนะที่แบบเออคอนเทนต์หนูคือส่วนใหญ่แล้วคอนเทนต์ในช่องอ่ะเขาก็จะถามเด็กๆว่าแบบโอเคใครอยากไปไหนอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วแบบ <laughs> ตอนมาถามโยแล้วโยตอบอยากอยากไปวัดค่ะ ทุกคนมองหน้าฮะอะไรนะคือจริงๆอยากไปแบบว่าบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าด้วย แล้วก็แบบว่าบ้านพักคนชราด้วย แต่ไม่รู้ว่าทุกคนจะเบื่อไหม ทุกคนลองไปดูจริงๆ คือมันมีคนอีกมากมายที่ต้องการความช่วยเหลือจากเรา อืมโยแบบอยากไปมาก แต่ทุกคนจะชอบคอนเทนต์แนวนี้ไหมอะทุกคนจะเบื่อไหม เพราะว่ามันไม่ได้แบบมีอะไรที่แบบว่าสนุกหรือว่า แบบวู้วู้อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าโยอะชอบทำชอบแบบชอบไป แล้วโยก็พูดไปเรื่อยมากเลย เพราะไม่มีใครให้คุยด้วย <laughs> เนาะงั้นเราไปทำบุญกันนะคะ โอเคไหมคิดถึงนะ คิดถึงมากเลยนะ ยังไม่ได้ไปหาทุกคนในแอปนั้นเลย แต่แต่ว่า เห็นมาตัดลงในใน TikTok ก็ดีใจที่ยังอยู่นะ จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะ รักทุกคนนะ รักนะ รักนะ จุ๊บจุ๊บฝันดีนะคะที่รัก ฝันดีนะ Good night 晚安 Ti amo. I love you. I love you all. ไปแล้วนะ ไปทำงานต่อแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ 晚安ฝันดีนะคะ Good night babe. See ya. See ya.